อีน่สันและแนนฉันกำลังออกคราบการบริหารเพื่อความสวยวันนี้ฉันมาในช่วงแต่งตัวมากินค่ะแล้วันนี้ค่ะมาวีกับพี่ไก่วรายุนะคะมาอยู่ที่ร้านอัญญาเพลสอุ้ยเขาบอกว่าร้านนี้นะคะเมนูน้ำพริกอร่อยมากเป็นเมนูน้ำพริก DIY ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง ไปเลยไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองคุณเคครับคุณเคเป็นเจ้าของร้านที่นี่นะครับแตย่าเพรสนะครับแตงย่าเพสนะคะถามเลยว่าเปิดมานานหรือยังคะ เราเพิ่งฉลองครบ15ปีไปปลายปีที่แล้วครับเด็กไม่โดนเด็กเกิดจบไม่โดนแล้วถ้าไม่เคยทานร้านนันยานี่ถือว่าไม่ได้เรียนไม่โดนถือว่าไม่ได้เรียนไม่โดนไม่ถือถามเลยว่าตั้งอยู่ตรงไหนใกล้ไม่โดนเราอยู่เรียบคลองทวีพัฒนาถ้าจากไม่โดนมา5นาทีไม่ถึงนะสำนัแล้วเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับพี่เทเบอร์โทรนะครับ028003533ครับอั่นเป็อยากเห็นแล้วว่านักพี่ไอวายอะพี่ไกดีกว่าพี่ตึ้งซี มาพีเลยต้เห็นเลยตั้งใมากตั้ใจมากเปนเพราอย่างที่เราอยากเห็นใช่ค่ะนี่คือน้ำพริกดีไอายคืมบอาวันนี้คุณเคสัดเซ็ตวันนี้ผมผมเรื่องมาจะเป็นน้ำพริกคุณยายนะครับก็คือคุณยายของอัญญาหรือลูกสาวผมเองครับแล้วก็นันี้จะเป็นน้ำพริกกระจูตับอ๋อส่วนนี้จะเป็นสูตรของคุณยายคือเขาเป็นน้ำพริกที่เขาทานมาตั้งแต่สมัยคุณแม่เขาทำให้เขาทานกินจะเป็นคล้ายๆน้ำพริกขี้กาครับ หากินยากมากใช่ไหมครับหอมมากชิมดูอ่ะเดี๋ยวมีทานเลยอ่ะมหอมมันหน่อยเจอกันหน่อยกับพริด DIY กึ้งใช่ใช่อย่างที่เคยทานใช่ครับใช่พี่กายจะมีสองแบบแบบหนึ่งพี่จะเป็นแบบนี้อีกอันหนึ่งจะไปเผาหมดเขาถึงเรียกว่าพี่กาเพราะมันสีดำดำที่แดงเข้าใจป่ะอนนี้อร่อยมากรสชาติอย่างนี้เลยอย่างที่เคยกินมาตั้งแต่เกิดแสดงว่า อันนด้ได้มาอันนี้อันนี้ันี้อปลาทูอันนี้ประทูต่าครับอันนี้นะครับน้ำพริกปลาตูต่าเน๋้อปราทูยังเน้นเกีือพิการหลับตาทะรู้ว่ากินปลนทูอร่อยครับต้องมีเนื้อประทูครับเผ็ดกำลังดี ต่ถ้าเปิดไก่ทานไก่จะขอพริกขี้หนูมาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเปลุกโดดเพราะว่าแกเป็นคนชอบทานเผ็ดเนี่ยเมนูต่อไปเลยที่ผพี่เจต่อไปนี่ก็จะเป็นปีกไก่อบคุณแม่อัญญาครับคุณแม่อัญญาแล้วครับตอนนี้เพ้นั้นเนื้อไก่จะมีความแบบฉ่ำฉ่ำใช่ส่วนซอสนี่ก็เป็นซอสหมักที่ภรรยาผมเนี่ยเขาหอมนะคิดค้นขึ้นมาของเขาหนังดูฉ่ำมากผูชอบมากรสเบาๆไม่ฉุนเฉียว กินได้เรื่อยๆนะครับกินได้คนหลายๆปีนะคะกินเยอะๆบินกลับบ้านเลยครับเมนูนี้แหะครับพี่เกอันนี้เป็นหมูพอกช็อปซอสสเปนครับค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นซอสที่คิดโดยคุณปู่อัญญาคัวของปู่อันนี้หนูชิมวันนี้แล้วลองดูคุณปู่่ะอร่อยคุณปู่ มันมีความเปรี้ยวของซอสใช่ซอสครัเรียพารันต์ใช่ครับใช่ไม่โอ้โหนี่ลิ้นสุดยอดไอเรียพารันต์เนี่ยมันเป็นของเก่าของโบราณที่มีชื่อมากใช่ไหมคุณผู้ค้าดูรู้จักด้วยพิซซ่าพิซซ่านี่อะไรครับพี่เกค์ขอันนี้เป็นพิซซ่าแป้งดำนะครับซึ่งอันนี้เราจะผสมกับดีปลาหมึกเข้าไปปกติจะเป็นซอสเขื่อใช่ไหมครับอันนี้เราทาด้วยอะโวคาโดครับอร่อยเลยพอมีมายองเนสมีอะไรด้วย บิสตาที่อื่นเนี่ยมันจะแป้งบางกรอบแต่น,นี้มีความเหนียวมีความหนึบม,มันมีความเหนียวกินเข้าไปแล้วมันมีเทกเจอร์อยู่ในตัวแป้งวันนี้รายการโกลมาหจานใหม่เด็ดต้องม้อไต่การันตีไว<า><ห>้ได้เลยคนที่นักกินนักชิมอย่าลืมมารัดอัญญาเพรสเลยนะครับ